สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอินจะมา ทำไข่กลมนะทำไข่วงกลมไข่ไข่ ซอส
ค่ะ
ปรุงรส
ค่ะ อันนี้ล่ะคะ
เห็ด กระเพาะแครอทหมู เครื่องน้ำมัน
แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวอ่าน้องอินเอาส้อมลงมาคนเลยอ้าว อืมอันดับแรกต้องตีไข่ก่อนไหมคะ
นี่ค่ะ
ตีไข่ให้เข้ากันใช่ไหมคะ อ่าตีไข่แล้วทำยังไงต่อคะ
ก็ใส่
ใส่ซอสเหรอคะ อ่า ใส่ไปเลยค่ะ อ่า อ่า
เสร็จแล้วค่ะ วันนี้หนูเตาให้มันร้อน
อ่า แล้ว ค่ะ จากนั้นก็ทาน้ำมันก่อนใช่ไหมคะ ทาน้ำมันที่เตาเตานะคะ เสร็จแล้วพอเตาร้อนแล้วเราก็เอาไข่มาหยอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่หยอดให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็หยอดหน้ากันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องอินจะมาตกแต่งด้วย อ่า เดี๋ยวน้องอินแต่งหน้าใช่ไหมคะ อ่า โรยเลยค่ะ ระวังโดนเตานะคะ อ่า น้องอินใส่อะไรคะ
ใส่ ใส่
ข้าวโพดหรือเปล่าคะ ต่อไปน้องอินใส่อะไรคะ
ใส่หอมค่ะ
ใส่เห็ดหรือเปล่าลูก
ใส่
เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ใส่หมู ใส่หมูลงไปด้วย
ให้ให้แม่ค่ะแม่เอาช้อนมาให้หนูใส่หน่อย น่ากินจังเลย
พอใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องกลับใช่ไหมคะน้องอิน น้องอินมอง หอมไหมคะ
ออมค่ะ
น้องอินอยากกินหรือยัง
อยากกินแล้วค่ะ เลยอ่ะ
อะไรนะคะ
น่ากินไข่อ้อยอ้อย